สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ มาแกะพัสดุกันนะคะ เราสะสมพัสดุไม่ใช่สิ เราเพิ่งว่างแกะพัสดุตอนนี้นะคะ ใกล้คริสต์มาสแล้วก็งานลดก็ไม่ลด นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันเลยค่ะวันนี้ ไป มาค่ะ สี่อันลองไปนั่งก่อน เริ่มจากกล่องก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าจำไม่ผิดร้านนี้เหมือนจะเป็นเสื้อเด็กน้อย ให้ลูกออกมาด้วย น่าจะเป็นชุดแหละไม่น่าจะมันเป็นชุด เฮ้ยคริสต์มาส โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ ผมไม่กล้าแกะเลยน่ารักมาก แกะตรงไหน ฮัลโหลเวิลด์ อันนี้เหมือนจะเป็นหมวกกับผ้าพันคอ เพราะเรามีน้อง10 เซน2ตัวใช่ไหม ก็เลยต้องซื้อมาให้น้อง2คน ไม่งั้นเดี๋ยวน้อยใจ เปลี่ยนชุดก่อน ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยน้องตัวนี้หูใหญ่อ่ะสงสัยต้องใส่ <laughs> ดอกมงเย่ แกหูใหญ่อ่ะ อ๋อใส่ได้อยู่งั้นยัดไปหน่อย แต่ไว้ใส่กับน้องน้องวินวินดีกว่าเนาะหมวกอันนี้ มาได้เด้อลองนี้ ต้องได้แล้วแหละไม่งั้นมีชุดใส่แล้วนะ อ่ะของอีกแล้วจ้า สวยงาม น่ารักน่าเอ็นดู อ่ะ detail ชุดแบบดีมาก ตัดดีอ่ะ โอเคค่ะ ตัดดีมาก เอาไว้นั่งไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็ ร้านแรกนะคะ เป็นชุดเด็ก10 เซนขอบคุณของแถมด้วยนะคะ ต่อไปเป็น กล่องนี้ การ์ดแหละ แต่การ์ดอะไร อาจจะมีคนไม่รู้นะว่าเราแบบ หลายคนแหละ คือเราแบบตามหลายด้อมเราเก็บ ไปเรื่อย เก็บการ์ดไปเรื่อย อ๋อโอ้โหขอโทษค่ะ แกะรุนแรงไปหน่อย น้องออกมาแล้ว หมดแล้วปะหมดแล้ว เอาให้มันก่อน อึ๊ส อ๋อ HYBE Inside สวย อ๋อ อันนี้เป็น คือเราสั่งเป็นแบบบัมใช่ไหม เราสั่ง2บัมแต่เราได้การ์ดใบเดียว ก็คือทางร้านลืม <laughs> ใส่มาให้เรา แล้วก็ได้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ไม่ต้องลุ้นเลยว่าได้ใคร แม่เจ้า น้องโผล่มาเลย โอเค ซองต่อไปอย่างรวดเร็ว Thank you งั้นดึงได้เลยไหม ได้ ฮึบ เอ้ย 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 ฮันแน่ ไม่เห็นข้างหลังก่อน โอ๊ะ น่ารัก เดี๋ยวก่อน มันคืออะไร น้องพวงกุญแจ คือเราอะสั่งพวงกุญแจอันนี้ไปอันเดียวใช่ไหม <laughs> แล้วร้านอะลืมจดออเดอร์ให้เรา เราไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าเราอะไม่แบบ เราไม่ได้รีบใช้ แต่ว่าเรากลับมาก็แบบ เอ๊ะ หรือว่าพัสดุมันจะหายอีกแล้ว ไปรษณีย์แกงเราหรือเปล่า เพราะไปรษณีย์แกงบ่อยมาก แล้วก็เราเออร้านลืมจดออเดอร์ โอเค ไม่เป็นไร สบายใจแล้ว อย่างน้อยของเราก็ไม่หาย ยังอยู่ที่ร้าน แล้วร้านคือน่ารักมาก ทำอันนี้มาให้ ดูดิ ทำนี้มาให้เรา เพราะว่าจะขอโทษเรา คือน่ารักมาก ไม่กล้าใช้เลยเนี่ย น่ารักที่สุดเลย สองอันนี้ ความสวย ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่สวยมาก ราคาดีด้วย ไปตรงต่อไปดีกว่า ซองสุดท้ายแล้ว สำหรับครั้งนี้ มือเรา เราตัดไม่ดีเอง อย่าว่าเราเลยนะ หั่น ทะลุไปอีกแล้ว อะไรเอ่ย ฮึบ โอ๊ะ ความสดใสนี้ คลาวิตี้นี่ น้องคลาวิตี้ น่ารักมาก อะไรไม่รู้ บทการ์ด น่ารัก น่ารัก
โอ้โห โอ้โห อะไรขนาดนั้น โอ้โห ID card ID card โอ้โห ความน่ารัก คนสวยค่ะ คนนี้ชื่อเซรินนะคะ เป็น leader ก็ฝากเนื้อฝากตัวให้ทุกคนที่ผ่านทางมาด้วยนะคะ main เราเองและแน่นอนเป็นน่ารักมาก ขอร้องเลยน่ารักจริง อันดับหนึ่ง ดีเลยโอ๊ะตก ขอบคุณค่ะ ยังมีอีก แค่ของแถมก็คุ้มแล้ว น้องคลาวิตี้นะคะ ฝากตัวฝากตัวด้วย แล้วก็
โอ้โห เห็นไหม ความน่ารัก ใบนี้เป็นใบของอีเวนต์อะไรอะเราจำไม่ได้เหมือนกัน เราจำได้แค่ว่าเราอะยังไม่มี <laughs> ก็เลยซื้อมา
ขออนุญาต
น่ารักมากมาก <sighs> ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อัน ไม่ใช่วันนี้สิ หลายวันแล้ว มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู หวังว่าทุกคนจะชอบ บ๊ายบาย